ตอนนี้หลายๆ คนอาจจะกำลังจมอยู่กับความทุกข์ การโหยหา ความเจ็บปวดทรมานต่างๆ อยู่นะคะ คุณอาจจะยังมองไม่เห็นหนทาง ไม่รู้ว่าจะเอายังไง จะทำยังไงต่อไปกับชีวิตดี เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันจมดิ่งสุดๆ จมมากๆ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะหมดหนทางแล้วสำหรับคุณนะคะ แต่จริงๆ แล้วคุณเชื่อไหมคะว่า ระหว่างที่คุณเจ็บปวด โหยหา ทรมาน ต้องการเขาอยู่ณตอนนี้ค่ะ ในช่วงเวลาเนี้ยค่ะ ที่คุณจะมองเห็นเส้นทาง มองเห็นสิ่งดีๆ ใหม่ๆ ในชีวิตของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ อยากให้คุณค่อยๆ เรียนรู้ ค่อยๆ ปรับตัวมันไปอะค่ะ ทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะทำได้แบบฉับพลัน ค่อยพยายามมันไปค่ะ ทำมันไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเห็นเส้นทางของมันเอง เมื่อคุณทำได้เมื่อไหร่ คุณจะเห็นความสุข คุณจะมีความสุขกับโลกใบนี้มากๆ ค่ะ มีความสุขกับในทุกๆ ด้านของชีวิต โดยเฉพาะกับคนที่คุณรักอะค่ะ จงเชื่อว่าคนอื่นทำได้ คุณก็ต้องทำได้ค่ะ อย่ายอมแพ้กับโชคชะตาที่เข้ามาในชีวิต กับสิ่งอะไรที่ไม่ดีที่ทำให้คุณลำบากใจทุกข์ใจต่างๆ
คิดซะว่าเป็นบททดสอบ
ในชีวิตของคุณที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดี เติบโตและเข้าใจกับสิ่งต่างๆ
ได้มากขึ้น
ในวันข้างหน้าค่ะ